ไม่มาไม่ได้เพราะว่านัดชิงหวัดดีครับเผื่อใครงงว่าเมื่อวานไม่มานะครับ เนื่องจากว่า option ในเรื่องของแบน Fade และพวกนี้ไม่น่าลุ้นพอนะครับ แต่ผมพูดไปใน stream ว่า Heretics 3-1 นะครับ ซึ่งก็ตรงตามเป้า ถ้าไม่เชื่อก็ไปเช็คกันเอาเองนะครับ แต่ของนัดชิงเนี่ยแหละ เพราะว่าผมทำมาตั้งแต่Masters ที่แล้วนะครับ รอบนี้จะพลาดได้เยี่ยงไรนะ EDG เจอ Heretics นะครับ step ผมจะไปทีละจุดแล้วกันคือ 1 เอาในเรื่องของแบน Fade ก่อน ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าทีมวางที่อยู่ในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยจะได้เป็นส่วนของทีมที่จะได้start map pool แล้วถ้าจะไม่ผิดคือแบน Fade เนี่ยจะได้แบน2 map เลยนะครับ ถ้ายึดตามสูตรประมาณนี้ เท่ากับว่าใน stream นี้เราจะเน้น1 option ในเรื่องของการแบน map EDG เขาจะแบน map อะไรบ้าง 2 เลยคือออเดอร์เรื่องของ map อะไรพวกนี้ น่าจะพอเดาได้อยู่เหมือนกันว่า map ไหนจะมาก่อนมาหลังอะไรแบบนี้ อาจจะไม่ตรง 100%แล้วก็3นะครับผู้เล่นน่าจะตามมองแล้วกันนะครับอ่ะในเรื่องของแบน Fade นะครับดูง่ายๆ คือดูสถิติโดยตรงเลยจาก 2 ทีมนี้นะครับขออนุญาตครับขยับ Heretics ขึ้นมาตรงนี้แล้วกัน ดู EDG ก่อนเนื่องจากว่าในเรื่องของการแบนเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจน ถ้าสรุปในตอนนี้นะครับคุณจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยครับเขาแบน Ascent แบนหมด 4 แบน Bind 1 แล้วก็ไปในส่วน Icebox 1 เท่ากับว่า option ที่เขาจะเลือกแบนแน่ๆ คือในส่วนของ Ascent ข่าวดีครับ Heretics เองก็บอก โอ้ ขอบคุณมาก ถ้าทำแบบนั้นนะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ยสองทีมนี้เนี่ย น่าจะมี Gentleman Agreement กันในใจแล้วว่า ไม่เอาแน่ๆ Ascent คือตัดแล้วหนึ่งเพราะ option ของ EDG ไม่เล่นได้ก็ดีเหมือนกัน เพราะงั้นผมเลยมองว่าท้ายที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นแบนที่อ่ะพูดตามตรงแบนฟรีแหละนะครับสำหรับ Ascent ตัดทิ้งไปเลย และที่สำคัญเลยคือเนี่ยครับ ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มมานะครับ ไม่มีการพลิกเล่นอีกเลยสำหรับ Ascent เพราะงั้นผมเลยมองว่า Ascent หลุดมาเนี่ยจะเป็นหนึ่งในการพลิกโผที่ใหญ่ที่สุดในนัดชิงนะครับ เพราะเขามีตั้ง 2 แบนเขามีตั้ง 2 แบนแบบนี้ ถ้าหลุดมาเนี่ยคือน่าช็อกอยู่เหมือนกัน ดังนั้นต่อมามาไล่ดูดีกว่า ถ้าแบน Ascent เสร็จปุ๊บ หรือแบน Ascent เป็น map ที่ 2 อะไรแบบเนี้ย ซึ่งแบน map ไหนมันก็ไม่เกี่ยงกันหรอก คือเขาจะแบน map ไหนต่อ ถ้าอิงจากสถิตินะครับ ถ้าดูในเรื่องของ rate map ที่เขาสามารถพิจารณาในการแบนได้ ถ้าดูในเรื่องของการไล่ pick อะไรต่างๆของ Heretics ช่วงนี้เขาจะเน้นเลือก Sunset ครับ แต่ map แข็งอีก map หนึ่งที่เราเห็นแล้วกับล่าสุดที่ถึงขั้นชนะ Leviatán ที่ก่อนหน้านี้ไร้พ่ายในทัวร์นี้มานานแล้วคือ Icebox เพราะงั้นแล้วมี2 option map ที่ผมมองว่า EDG เนี่ยควรแบนทิ้งนะครับ คือ 1 ในส่วนของ Icebox และก็ 2 แน่นอน Sunset Sunset เนี่ยผมก้ำกึ่งเพราะผมมองว่าเป็น map ที่พอเล่นได้ ส่วนทรง Icebox ก่อนหน้านี้ผมมองว่า EDG ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ใน map นี้ เพราะงั้นผมเลยมองว่าถ้าให้เอนน้ำหนักไปมากกว่า ผมจะเลือก Icebox มากกว่านะในเรื่องของการแบน เพราะงั้นแล้ว เก่งสูตร map ในการแบนสำหรับผมนะครับ ขออนุญาตที่ต้องใช้คำแบบนี้ คือ Icebox นะครับ Ascent หรือไม่ก็ Ascent Sunset หรือถ้าหลุดโผเกิดอะไรขึ้น ถ้าหลุดโผผมไล่ option map อื่นๆแล้ว ค่อนข้างที่จะยากครับที่จะไปไล่แบนอันอื่นที่ไม่ใช่ Ascent เพราะงั้นแล้วอาจจะเป็น2 map นี้ปนกัน แต่ option สุดท้ายครับคือ Haven Haven เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่า EDG เขาอาจจะ float อยู่บ้าง แต่ปัญหาเลยคือภาพเล่นเนี่ยไม่ได้ดูดีขนาดนั้น เกมที่ดูดีที่สุดคือเกมเจอในส่วนของ G2 นะครับที่ผมพอจะซื้ออยู่บ้างนะ ที่ผมพอจะซื้ออยู่บ้างนะครับ เพราะว่าล่าสุดที่เล่น Haven เนี่ยคือในส่วนของ EDG เขาเนี่ยแพ้ Sentinel นะครับ เพราะว่าเป็น map default ของ Sentinel เขาอยู่ละ แต่ในส่วนของ map ต่อๆมาเนี่ยแหละเพราะงั้นละเนี่ยเก่งในเรื่องของ option แบน map อะไรพวกนี้ใช่ไหมแง้มอันที่ 4 มาก็เลือกเอาเองแล้วกันนะครับ แต่ผมมองว่าอาจจะสอดแทรกในเรื่องของนี้ไปอ่ะเอาประมาณนี้พอ ทีนี้ต่อมาจัดระดับ map ใช่ไหม ถ้าคุณเป็น EDG คุณจะเลือกอันไหนมาก่อน เนี่ยเท่าที่ดูนะครับ EDG ไม่ได้มีเก่งในเรื่องของการเลือก First Map มา แต่ถ้าแบนเป็นสูตรประมาณนี้ใช่ไหมผมมองว่า map แรกที่เขาจะเลือกมา น่าจะเป็น Lotus ซึ่งถ้ามอง option ดีๆ จะเป็น map ที่ Heretic เองก็ float ได้และภาพเล่นดีด้วย จากการที่ล่าสุดชนะเลเวตานถึง 13-3 นะครับ เพราะงั้นแล้วถ้าเอาโลตัสขึ้นมาก่อนแล้ว เรียงต่อมามันจะมีอะไรบ้าง Abyss เนาะแล้วก็ตามด้วยแป๊บหนึ่ง Bind อยู่ใน option ท้ายๆ ซึ่งก่อนหน้านั้น2 map จะเหลืออะไร Sunset แล้วก็ Haven ถ้าเรียงออเดอร์ดีๆนะครับ ผมเรียงประมาณนี้แล้วกัน ถ้าดูจากความน่าเล่นนะครับ ถ้าผมเป็น Heretic แล้วสมมุติโลตัสขึ้นมาก่อนเนี่ย ผมเริ่มใจชื้นอยู่บ้าง ผมจะเลื่อน Sunset ขึ้นมา และหลังจากนั้นต่อในเรื่องของ Scenario Map 3 จะเป็น Abyss และ2 map ท้ายถ้าเกลี่ยได้ดีๆ จะเป็น Bind จบที่ Haven เราเห็น comp ในเรื่องของ Heretic ที่ Haven แล้วนะครับ ซึ่งเป็น comp สูตรหนึ่งที่ผมย้ำอยู่มากๆในเรื่องของการดู Watch Party ว่าไอ้ comp เนี่ย เล่น ในจังหวะที่ post plant หนักมาก และในส่วนของฝั่งรับเนี่ย จะเป็นการ rotate ช้า เนื่องจากว่าจะไม่มีตัวหาข่าวตอน mid round หรือว่าในช่วงระหว่างกลางเกมอะไรพวกเนี้ยจะหาข่าวได้แย่มาก เพราะว่ามีแค่Gekko ตัวเดียว นะครับเพราะงั้นแล้วจะเล่น stack size หรือว่าอะไรพวกนี้ซะเยอะ ซึ่งถ้าดูจากในเรื่องของ option hate map อะไรแบบนี้แล้ว Heretics เนี่ย มีทรงที่จะเป็นในเรื่องของทีม B แน่ๆนะครับตามกฎอะไรแบบนี้ เพราะงั้น ถ้าเป็นในเรื่องของการเรียง Heretics เนี่ยจะเห็นได้ว่ามัน จะก้ำกึ่งระหว่าง Bind กับ Haven ถ้าลากไปถึง5 map ได้นะครับในส่วนของทีมที่มาจากสายล่างอะไรแบบนี้ ถามว่าผมต้องไล่ order map ทำไม เพราะถ้าดูจากปีก่อนนะปีก่อนประสบการณ์ในเรื่องของการแบน order map อะไรพวกเนี้ยอ่ะ map 1 map 2เนี่ยมันตามสูตรเขา map 1คือ map ที่เขาแบนเพราะว่าเป็น perma ของเขาส่วน map 2เป็น map ที่แบนเพราะว่าเป็น strong map ของอีกฝั่งนึงทีเนี้ยมันจะอยู่ที่ การจัดระดับ map นะครับว่ามั่นใจไม่มั่นใจในสูตรไหนมากที่สุดเนี่ยครับไอ map ที่ดูแล้วมีทรงมั่นใจมากที่สุดก็จะถูกเลือกมาก่อนไปแต่ละทีมแต่ละทีมอะไรแบบนี้ ปีแล้วถ้าเราจำกันได้ สูตรเล่นของ EG ใน line up peak peak มันจะมี Fracture แล้วก็ Ascent ที่เขาเล่นดูดีขึ้นมาหน่อย รองลงมาก็จะเป็น map ที่เนี่ยแหละครับ จะถูก pick ขึ้นมาเป็นลำดับท้ายๆแล้ว ซึ่งเนี่ยเขาทิ้ง option Lotus ไว้อยู่ห้อยก่อน Pearl แปลว่าเขาค่อนข้างมั่นใจว่าถ้า scenario เป็นแบบเนี้ย มีผลที่จะทำให้ score ของ Grand Final เนี่ยจะไปจบที่ map 4 หรือ map 5 นะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ยคุณอยู่สายล่าง แต่ในกรณีของการเรียงออเดอร์ในเรื่องของลำดับ map อะไรพวกเนี้ยคุณมีสิทธิ์ที่จะกลุ่มชะตาตัวเองอยู่นะครับ เพราะงั้นแล้วผมมองว่าตรงเนี้ย ไม่ควรมองข้ามนะ ถ้าเป็น Heretics แบบนี้ Lotus Sunset หรือถ้า EDG สลับ Abyss Sunset แล้วเลือกโลตัสมาหรือ Bind ยัดก่อน Haven ถูกบังคับอยู่ท้าย ผมมองว่าถ้าเรียงประมาณนี้ Heretics ก็ยังพอลุ้นได้อยู่นะเผื่อใคร ฟังอยู่แล้วก็แบบ เอ๊ะทำไมมองใน option ของ Heretics เยอะจัง ก็อย่าลืมนะครับว่า มันไม่ได้มีสกอร์ฟรีแบบใน e-sport ยุคก่อนที่ให้แบบสายบนอะไรแบบนี้นำไปก่อน map หนึ่งอะไรแบบนี้ มันไม่มีแบบนั้นอีกแล้วนะครับ มันไม่มีแบบนั้นอีกแล้ว เพราะงั้นแล้วในเรื่องของการเรียง order map อะไรพวกนี้สำคัญมากนะ ทีนี้ เอาในเรื่องของผู้เล่นที่น่าจับตามอง โอเคดู stat เสริมได้ แต่ให้ผมเรียงแบบไวๆเลยนะ ผู้เล่นแบบ MVP ถ้าเรียงเป็นทีมนะครับ ถ้าเรียงเป็นทีม ผมมองว่า ถ้าเรียงเป็นทีม นะ GH EDG MVP เนี่ยผมมองว่าถ้าเอาทั้งทัวร์หรือในเกมเนี่ย MiniBoo ตอนนี้กำลังโอเคนะครับสำหรับฝั่งของ Heretics นะครับเกมล่าสุด stat เขาดีแทบจะทุก map เลย ส่วนฝั่ง EDG นะครับไม่น่าเชื่อ เป็นเดอะนูทอที่ผมพูดถึงบ่อยๆนะครับชิชูเดอะซิดเน็ตเดอะอะไรก็ตามแต่นั่นแหละ ผมมองว่าถ้าเรียงในเรื่องของแบบเนี้ยสองคนเนี้ย stat ดูโดดเด่นสุดนะครับในชุด line-up นี้ เพราะงั้นแล้วพยายามจับตาดู 2 คนนี้ ถ้าคนไหนเกิด drop ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวต้องดูผลกระทบต่อทีม ทีนี้ Player to Watch แล้วกัน PTW นะครับ PTW เนี่ยฝั่งของ Heretic ถ้าฟังผมบ่อย ผมจะย้ำว่า Rian เนี่ยเขาเป็นผู้เล่นเกมใหญ่นะครับ ในเรื่องของ stat การเป็นตัว 3 หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นพอสมควร ถามว่าผมอิงจากอะไร อ่ะ ดูเกมล่าสุด ดูเกมล่าสุด จุดหนึ่งที่เป็น stat ที่เขาไม่เด่นคือเนี่ยเขาเป็น ini สายที่เปิด first trade ได้ หรือว่าสายที่เล่นแบบจังหวะ first pick อะไรพวกนี้อยู่ เพราะงั้นเราจะเห็นหลายๆ map เช่น Sunset หรือว่าจังหวะ Lotus อะไรแบบเนี้ยเขาโดน pick แต่ Lotus เนี่ยเขาเล่น Viper หรือนะครับ จังหวะ Sunset แบบเนี้ยเขาออก top mid มาแล้วโดน trade หรือว่าจังหวะแบบ bomb B อะไรแบบนี้แล้วโดน trade อะไรแบบนี้ก็มีนะครับ เพราะงั้นแล้วเขาจะเป็น ini ที่มีความ unique อย่างหนึ่งคือ stat ตรงเนี้ยจะมีทั้งแดงมีทั้งเขียวได้เยอะๆ ซึ่งจะต่างจากเนี่ย tempo แบบ comp ถ้าเทียบกันดูตำแหน่งเหมือนกันแต่เนี่ย tempo ในเรื่องของการ pick first blood อะไรพวกนี้ต่างกัน แต่ตำแหน่งเหมือนกันนะครับไม่ต้องงงเนาะเนี่ยผมเลยมองว่า Rian เนี่ยน่าสนใจ ส่วนในฝั่งของ EDG เหรอไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ ถ้าไล่ option ดูดีๆ หลังๆมาผมชอบท่านผู้นำหรือว่า Nobody เนี่ยแหละเนี่ย Nobody ก็คล้ายๆกัน เขาเล่นสไตล์ aggressive เหมือนกัน แต่จะต่างกันตรงที่ Nobody เนี่ยเป็นสไตล์ที่ผู้เล่นชอบดันนะครับ ผู้เล่นชอบเดินดันอะไรแบบนี้มากกว่า เพราะงั้นแล้วถ้ามองในเรื่องของ Player to Watch Nobody ซึ่งเอาจริงๆก็ติดชนะในเรื่องของการเป็น IGL ด้วยแหละนะทีนี้ จุดที่ผมเป็นห่วงหรือว่า Worry Point นะครับ Worry Point ของผม ผมมองว่าเอฟเฟกของ Wood ในเกมหลังๆ ดูจะ drop กว่าช่วงที่เขาเข้ามาใน line-up แรกๆ โดยเฉพาะในทัวร์นี้ โดยเฉพาะในทัวร์นี้เลยนะครับ โดยเฉพาะในทัวร์นี้เลย ไหนลองดูดิ Wood อยู่ตรงไหน ของ stat จะเห็นได้ว่าอยู่กลางๆนะครับ เนี่ย อันนี้รวมทั้งทัวร์เลยนะ อันนี้รวมทั้งทัวร์เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาอยู่กลางๆเรตติ้งเนี่ยเกือบ1นะครับ กลุ่มเกือบ1เนี่ยคือกลุ่มผู้เล่นแบบปกติ แต่เนี่ยก็มีมินิบูคีด้วยกันอยู่นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต้องเล่นตัวหน้า และ Wood เนี่ยเขาเวียน agent เยอะนะครับเขาเวียน agent เยอะ ถ้าจำกันได้มันจะมีรูปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ครับ มันคือรูปนี้นะครับ มันคือรูปนี้ คือในเรื่องของ agent pool ถ้าจำกันได้ตอนช้างไห่เขาขยับมาเป็นจังหวะตัวของ agent ที่เล่นเป็น duelist แทนมินิบูที่ทัวร์นั้นไม่ได้ไป พอขยับมา stage 2เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ flex ไปทั่วแล้ว ตัว duelist ก็เล่น ตัวจังหวะส่งแบบ KAY/O แบบ Gekko แบบ Breach ก็เล่น ตัวจังหวะตัว 3 แบบ Fade ก็เล่น พอมาโซขยับไปเป็นกระทั่ง controller ตัวหลักแบบในส่วนของโอเมนในโลตัสสกายอ่ะขอประทานโทษจำไม่ได้จริงๆว่าเป็นสกาย map ไหนนะอาจจะเป็นบายก็ได้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วนอันนี้เล่นไป map หนึ่งน่าจะเป็น Split ที่ปฏิเทคเขาเล่นเป็นในส่วนของมาสเตอร์ช้างไห่ที่เล่นเป็นเลสนะครับสลับตำแหน่งกันเหมือนกัน แต่ตอนนั้นไม่ work ก็นั่นแหละครับ มันเลยเป็นทรงนั้นไป ถ้าให้ไล่ดูในเรื่องของ option เนี่ย ผมเลยมองว่า Impact ที่เขามีต่อทีม และด้วยในเรื่องของการกระจาย Agent Pool เป็นส่วนที่ดีครับ แต่ผมมองว่าในเรื่องของการรักษามาตรฐานเนี่ยแหละ ช่วงหลังๆมา เขาจะมีช็อตที่เป็นจังหวะช็อตว้าวน้อยลง ในเรื่องของ Impact เกมอะไรพวกเนี้ยอาจจะ drop ไปบ้างนะครับ เพราะงั้นแล้วต้องดูว่าในเกมเนี้ยเขาจะ keep up ขึ้นมาได้บ้างหรือเปล่า เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าถ้าดูจาก stat จริงๆ ผมว่าเบนจี้ดูอันนี้กว่านะ แต่ผมว่าเบนจี้ Impact Kill อะไรบางจุดเนี่ยยังพอมีอยู่บ้างนะครับ Impact Kill จังหวะแบบ Anchor อะไรพวกเนี้ยยังพอตัดได้อยู่โดยเฉพาะSheriff ของเขานะครับไม่ค่อยตกในจุดนี้ ส่วนฝั่งของ EDG เหรอ ผมมองว่าเด็กใหม่อย่างไซมอนนั่นแหละ เขามีดีในเรื่องของความนิ่งนะ ตรงนี้ผมต้องชมเลย นานๆทีนะครับ คุณจะเห็น ซึ่งปีเนี้ยกลายเป็นว่าไอ้นานๆทีเนี่ยมันไม่นานแล้วครับ คุณเห็นผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ ที่เข้ามาใน stage แบบนี้แล้วหลายๆคนเข้ามาแล้วแบบนิ่งสงบ ไม่มีความกระตกกระตากไม่มีในเรื่องของ nerve หรือว่าการตื่นเต้นใดๆทั้งสิ้นใน stage ที่ใหญ่ที่สุด โอเคว่าในรอบแบ่งกลุ่มอาจจะเล่นใน hall ที่เล็กอันนั้นอาจจะช่วยได้ประมาณหนึ่งแต่ผมมองว่าจุดเนี้ยคือจุดที่ดีในการที่ผู้เล่นหน้าใหม่อะไรแบบนี้ขึ้นมา แล้วสามารถที่จะคง performance คงความตื่นเต้นตัวเองไว้ได้ แต่จุดหนึ่งที่ต้องระวังไว้เลยคือเนี่ยครับเกมแบบเนี้ยเขาอาจจะมี Impact เรื่อง Utility เนี่ยเราเห็น Assist 46 แต่ในเรื่องของจังหวะเกมอะไรก็ตาม เราจะเห็นได้เลยว่าบางเกมเนี่ยอย่างเช่นจังหวะ Icebox บ้าง แล้วก็ Set up จังหวะแบบอาเบสบ้างที่แบบอาจจะคล้ายขาดคล้ายหายไปบ้าง อันนี้ต้องขยับขึ้นมานิดหนึ่งเป็นจุดหนึ่งที่ผมเป็นห่วงว่าเกมเนี้ยถ้าสมมุติว่า Impact เขามันขาดเรื่อง skill ไปด้วยจะเป็นยังไงนะครับ เพราะงั้นแล้วตำแหน่งจะคล้ายๆกัน ยกเว้นอันนี้แล้วกัน เพราะว่าอันนี้ครับ อันนี้นะ ผมมองว่ามินิบูเป็นเรื่องโมเมนตัมมันหลัง แต่ชิชูหลายคนอาจจะงงนะครับชิชูนี่ครับ stat เขาอยู่top five รวมทั้งรอบแบ่งกลุ่มด้วยนะ เขาเป็นผู้เล่นที่เรตติ้งดีที่สุดนะครับ ของ EDG รวมทั้งทัวร์เลย ไล่ลงมา อ้าวลีอานนี่ ผู้เล่นเกมใหญ่ อ่ะ เนี่ยก็เห็นได้ว่า เนี่ยเจ้าเนี่ย คนจับตาดูเริ่มมีบ้างแล้วนะ จากที่ผมเชียร์ในตอนแรกๆนะครับ หลังๆมาเริ่มมีคนจับตาดูตามบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเรื่องฟันธงเหรอ ผมมองว่า option ไล่มาต่างๆ EDG ต้องปิดงานให้เร็วครับ ถ้าไหลไป map 3 4 และเป็น Heretics ที่เริ่มได้สกอร์กลับมา อันนี้น่าเป็นห่วง เพราะว่าใน option map ท้าย Haven ถ้าสมมติว่าเจอ comp แปลกๆแบบนั้น แล้วจังหวะเล่นของ Heretics เนี่ย ไม่ได้ปรับอะไรมาเยอะ อันนี้อาจจะเป็น 3 หน้า tempo ไปถึง map 5เนี่ย ต่อให้เป็น comp แบบนั้นก็จริง แต่ผมมองว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของโมเมนตัมและก็ทั้งปีที่ Heretics เจอมาแล้ว ที่เขาจะเอามาใช้กดดัน EDG หรือถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยน comp มา มันจะเป็น comp ที่มัน standard ขนาดไหน เพราะว่า Heretics เขาก็ปรับหน้างานอะไรพวกนี้บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ EDG นะครับอย่าให้พ้น Bind หรือว่า map 4แล้วกัน เพราะงั้นผมเลยมองเป็น option 3-1 ได้นะครับ ในขณะที่ Heretics ล่ะผมมองไปเกมยาวเลย ผมมองไปเกมยาวเลย เพราะว่าทีมที่อยู่สายบนเนี่ยเขาคุมในเรื่องของ map pool ก่อน แต่ใน pick หลังๆเนี่ยคุณจะใช้มาสอดแทรกในการแบบทำลาย order map อะไรพวกนี้ได้อยู่สำหรับทีมที่มาจากสายล่างในการเลือก map มาแทรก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 อะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูกันนะครับ Watch Party นะครับ ก็น่าจะมาเร็วขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าน่าจะมีโชว์แมตช์บ้าง โชว์ในเรื่องของ gameplay ของ Vice บ้างอะไรแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย